มาถึงเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้ครับ สืบเนื่องจากว่าผมเองมีโอกาสได้รับเชิญจากทางด้าน ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับก็คือคุณกมลพรคำหนึ่ง ให้เชิญเข้าไปร่วมงานนะฮะร่วมงาน ที่ บ้านสวนคุณตาในวันที่ท่านผู้ว่าราชการท่านเก่าก็คือทางท่านสิริวิทูลนะครับท่านผู้ว่าได้อำลาสื่อมวลชนครับ ทีนี้ทางด้านคุณกมลพรเองก็เลยจัดรายการผู้ว่าพบสื่อ ให้ท่านผู้ว่าได้กล่าวถึงความรู้สึกภายในนะฮะ ความรู้สึกภายในของท่าน แล้วก็ได้รับฟังความเห็นเป็นการสะท้อนนะฮะสะท้อนว่าตัว สื่อเองคิดอย่างไรต่อท่านผู้ว่าครับนะฮะโดยผมเองก็ได้เป็นตัวแทนของสื่อภาคเอกชนนะครับได้กล่าวในประเด็นนี้ด้วยครับนะฮะได้กล่าวในประเด็นนี้ด้วย ซึ่งก็จะมีทางท่าน ผู้อำนวยการเขตประจำพันธ์เขต2นะครับท่านดุสิตสิงห์คีรีนะครับแล้วก็มีตัวแทนจากหอการค้าก็คือท่านประธานหอการค้ามงคลจุลทัศน์นะฮะท่านประธานหอการค้าท่านใหม่แล้วก็มีผมนพพรพันเพ็งตัวแทนสื่อจากภาคเอกชนแล้วก็มีทางด้านคุณชลทิศจันทร์สิงห์ครับนายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีเราได้มีการกล่าวนะครับ ให้ความรู้สึกในวันนั้นครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะได้ให้ท่านได้ชมนะฮะว่าผมได้กล่าวอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ จากการ พูดคุยกันใน วันที่นะฮะในวันที่ แม่น่าจะเป็นวันที่20เดี๋ยวโทษนะครับ ผมเริ่มสับสนน่าจะเป็นวันในราวๆวันที่25กันยายนที่ผ่านมานี้ที่บ้านสวนคุณตาครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ว่าคุณนพพรกล่าวว่าอย่างไรครับนะฮะ
กราบเรียน <coughs> ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านกมลพรด้วยที่ให้โอกาสผมได้พูดความในใจกับท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับ ผมเองไม่ได้ทำงานกับท่านผู้ว่าอย่างใกล้ชิดเหมือนทั้งสองท่านนะฮะ แต่ว่าผมได้ติดตามข้อมูลของท่านผู้ว่ามาอย่างต่อเนื่องในช่วง4 ปีผมมี เพื่อนพ้องทำงานอยู่ที่ร้อยเอ็ด เขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับ และตัวผมเองก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมประชุมกับทางจังหวัดก็หลายครั้ง สิ่งที่ผมจะพูดนี้คือพูดจากความจริงใจของผมเองว่าผมมองผู้ว่าอย่างไรนะครับ และก็มีโอกาสได้นั่งฟังท่านผู้ว่ากล่าวเมื่อสักครู่นี้เป็นข้อมูลที่จริงๆแล้วน่าจะมีการเผยแพร่ก่อนหน้านี้มาก่อนด้วยเป็นเรื่องที่ดีมากทีเดียวทำให้เราเห็นภาพของจังหวัดได้กว้างขึ้นและก็ลึกขึ้นครับกว่าที่เรารับรู้อยู่นะครับ ตั้งแต่ท่านผู้ว่าย้ายมานะครับสิ่งที่ผมสังเกตดูว่าท่านผู้ว่าเริ่มต้นจากการรื้อฟื้นก่อน อันนี้เป็นการสะท้อนของความเป็นคนอีสาน มีการรื้อฟื้นประเพณีของอีสานเรากลับคืนมาอย่างเช่นเราก็ไม่นึกว่าท่านจะเอาปิ่นโตกลับมากินที่ศาลากลางมื้อเที่ยง อันนี้เป็นเหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กเราก็มีการห่อข้าวไปกินข้าวที่บ้านที่โรงเรียนท่านผู้ว่าก็รื้อฟื้นกลับคืนมา อันนี้เป็นการสะท้อนถึงความเป็นคนอีสานของเรา แล้วก็เรื่องที่สองที่น่าชื่นชมคือท่านรื้อฟื้นเรื่องราวของการตักบาตรในวันอาทิตย์และก็ส่งเสริมผ้าพื้นเมืองด้วยเมื่อวานนี้ผมเพิ่งประชุมยุทธศาสตร์กับม.ราชภัฏนะครับเขาก็กล่าวชื่นชมท่านผู้ว่าว่าได้มีการรื้อฟื้นเรื่องของผ้าพื้นเมืองทำให้เกิดการต่อยอดจากท่านผู้ว่าศิวะแสงมณีและก็มาถึงผู้ว่าสมศักดิ์ด้วยและก็ท่านผู้ว่าศิริวิทูลเขาก็ชื่นชมนี่คือสิ่งที่ท่านรื้อฟื้นนะครับ นอกจากท่านจะรื้อฟื้นแล้วท่านก็ยังมีการริเริ่มด้วย ริเริ่มสิ่งที่ผมเคยเรียกร้องก่อนหน้านี้คือผมอยากจะให้จังหวัดมีการแถลงข่าวเหตุการณ์สำคัญอย่างน้อยคือเดือนละครั้ง ปรากฏว่าท่านทำมากกว่าที่ผมเสนออีกครับท่านแถลงข่าวทุกวันครับ นะฮะเวลา 11 นาฬิกาแถลงข่าวเรื่องของโควิดนี่คือเป็นเรื่องที่เราไม่เคยมีมาก่อนเลยและก็มีการเผยแพร่ผ่านทางด้านสื่อต่างๆด้วยนี่เป็นความริเริ่มที่น่าจับตาและทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารและขณะเดียวกันนะครับก็มีการสะท้อนข้อมูลกลับมาด้วยเป็นการสื่อสารสองทางผมว่าเป็นประโยชน์อย่างมากซึ่งถ้าเผื่อตอนที่เรามีน้ำท่วมทำอย่างนี้ปุ๊บตอนนั้นเรามีการแถลงข่าวจริงแต่ว่าเรายังไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับแต่ครั้งนี้เราถ่ายทอดสดและก็ข้อมูลนี้คือเป็นข้อมูลแบบวันต่อวันด้วยนี่เป็นสิ่งที่ดีมากที่ว่าเป็นความริเริ่มที่น่าจับตาครับ และขณะเดียวกันทีนี้ครับ ท่านได้สะท้อนถึงความกล้าหาญ ผมอาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลทั้งหมดนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับข้อมูลมาคือ ในช่วงปี 63 นี่ครับต่อ 64 มีเรื่องหนึ่งที่ผมได้รับการสะท้อนมากคือ ตู้ม้าระบาดในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี และก็มีคนส่งข้อมูลมาให้ผมนะครับผมเองก็โพสต์ลงไปใน Facebook ว่าพี่น้องสะท้อนมาอย่างนี้นะ ปรากฏว่านะครับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนี้คือ นิ่ง แต่ว่าท่านผู้ว่าได้มอบหมายให้นายอำเภอกำกับเรื่องนี้ ที่ผมรู้นะฮะได้มอบหมายให้นายอำเภอกำกับโดยเฉพาะอำเภอเมืองท่านนายอำเภอนคร เอาอสนี่เข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ยึดตู้ม้ามา อันนี้ไม่เป็นการสะท้อนถึงความกล้าหาญเพราะจริงๆแล้วผมถามว่าคนที่อยู่เบื้องหลังใหญ่ไหมใหญ่แต่ว่าท่านผู้ว่าก็กล้าชนว่านี่คือความถูกต้องที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาอันนี้คือความกล้าหาญที่เรียกว่าผมชื่นชมนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชื่นชมท่านก็คือเรื่องของการ เรามีการงานแห่เทียนพรรษา ซึ่งตอนนี้กระแสของสังคมมองว่าจังหวัดไม่ควรจะจัดงานแห่เทียน เรียกว่า 80-90% พอผมโพสต์ไปปั๊บนะครับเสียงสะท้อนกลับคืนมาคือ ไม่อยากให้มีการแห่ไม่อยากให้มีการแห่เทียนเกรงว่าจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เกิดขึ้นนะครับ แต่ท่านผู้ว่าเองก็มีความกล้าที่จะคิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นว่าเอ๊ะถ้าเผื่อเราจะจัดงานแห่เทียนมันจะมีรูปแบบไหนที่แห่เทียนสามารถรักษาประเพณีได้และขณะเดียวกันก็เป็นรูปแบบใหม่ของการดูงานแห่เทียนด้วย และขณะเดียวกันท่านเองก็รับฟังเสียงสะท้อนจากสื่อมวลชน เสียงสะท้อนจากประชาชนว่าที่เขาคัดค้านนี่คือคัดค้านเรื่องอะไร ท่านก็มีการปรับบริบทของการจัดงาน ให้มีการเปลี่ยนแปลงสอดคล้อง คือไม่ได้ดึงดันที่จะจัดตามที่ตัวเองต้องการ แต่ว่ารับฟังความเห็นของสื่อมวลชนด้วยของพี่น้องประชาชนด้วย แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนขนาด แต่ว่าท่านยังต้องการที่จะให้มีประเพณีมีต่อไป นี่คือเป็นความกล้าหาญและก็บวกความริเริ่มด้วย ผมเองนี่ก็มีโอกาสได้รับรู้ข้อมูลตรงนี้จากท่านรองวิรุธวิชัยบุญ พอดีท่านเป็นประธานในการประชุมกสจ.ผมเป็นกสจ.อยู่ด้วย ท่านวิรุธเองก็เล่าถึงความต้องการของท่านผู้ว่าว่าท่านผู้ว่าต้องการอย่างนี้ และก็ขณะเดียวกันท่านคืออยากจะผลักดันให้เศรษฐกิจมันสามารถขับเคลื่อนไปได้ เม็ดเงินที่เข้ามาในจังหวัดมันควรจะมีการลงไปสู่พื้นที่ด้วย เราเข้าใจแต่ว่าขณะเดียวกันคนที่อยู่ข้างนอก อาจจะไม่มองเห็นปัญหาเหมือนเรา หรือว่าเข้าใจปัญหาเหมือนเรา มันก็เลยทำให้เกิดการเขาเรียกแปรเปลี่ยนไป นี่คือความกล้าหาญและก็ความมีความคิดริเริ่มด้วย ประการต่อไปคือท่านผู้ว่าเป็นนักประสานประโยชน์ เป็นคนที่ประสานกับทุกองค์กรนะครับ เท่าที่ผมทำงานมาในสื่อนะครับ คนที่ประสานเรื่องนี้ เท่าที่ผมจับความได้นี่คือท่านแรกคือท่านผู้ว่าศิวะแสงมณี ท่านผู้ว่าศิวะแสงมณีนั้นคือเป็นผู้ประสานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนหน่วยงานทางด้านของการค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับท่านผู้ว่านี่ประสานหมด เราจะเห็นภาพท่านธีรชัยกับท่านผู้ว่าศิวะยืนเคียงคู่กันเสมอ แล้วท่านต่อมาที่มีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้คือท่านผู้ว่าสมศักดิ์จังตกุล เราจะเห็นภาพผู้ว่าสมศักดิ์ยืนคู่กับทางด้านเฮียหมี ท่านสมชาติพงษ์คพนาไกร แล้วท่านผู้ว่าสฤษดิ์เองก็คล้ายๆ คือท่านเองเคียงข้างกับทางด้านภาคหอการค้า หลายอย่างนี้ผมได้รับข้อมูลจากคุณนิมิตสิทธิไตรนะครับ ว่าท่านผู้ว่าคิดอะไรบ้างและเราผมรับสื่อสารมา ท่านให้เกียรติและก็เรียนรู้ความเห็นความคิดของภาคอุตสาหกรรม ภาคสภาการหอการค้าด้วย อันนี้เป็นบุคคลที่3ที่เราเห็นภาพนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมถือว่าท่านผู้ว่าเองก็เป็นคนที่ทำงานมาในฐานะของคนที่เป็นผู้พ่อเมือง แล้วอย่างที่ท่านระบายความรู้สึกเมื่อสักครู่นี้ว่ามีคนต่อว่าต่อขาน ภาษาที่รุนแรงนะครับ แต่เป็นบุคลิกของท่านคือท่านเป็นคนที่นิ่ง ผมเคยร่วมประชุมหลายครั้งกับท่านผู้ว่าในสารกลางนะครับ ท่านไม่มีลักษณะของการไปด่าหรือประจานหน่วยงานภาครัฐในที่ประชุมเลย นี่คือความเป็นผู้บริหาร ต่างจากผู้ว่าบางท่านที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะครับ <laughs> จนกระทั่งรองผู้ว่ากระเจิดกระเจิงนะครับผม <laughs> เคยมีตัวอย่างมาแล้วนะแต่ว่าท่านผู้ว่าจะนิ่งนะครับเห็นต่างได้แต่ว่าท่านก็นิ่งแล้วก็ชี้แจงโดยอาศัยข้อมูลนี้เป็นผู้ชี้แจงแทนนะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่านี่คือความเป็นผู้บริหารที่ยอมรับความเห็นต่างได้และก็อดทนอดกลั้นด้วย ผมเชื่อว่ากว่าคนคนหนึ่งนะครับจากปลัดอำเภอขึ้นมาเป็นผู้ว่าได้นี้ ท่านจะต้องเรียนรู้งานจากคนหลายๆคนนอกจากท่านจะเรียนรู้งานจากคนอื่นแล้วตัวท่านเองก็เป็นครูของคนอื่นด้วย คนที่จะได้เปรียบมากคือใครครับคือคนที่อยู่บนศาลากลางคนที่อยู่หน้าห้อง เขาจะเรียนรู้ว่านายเป็นอย่างไรข้อดีของนายคืออะไรแล้วเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยน ผมอยู่อุบลมายาวนานเห็นหน้าห้องผู้ว่าหลายคนนะครับเติบโตขึ้นมาแล้วเราเองก็ภาคภูมิใจว่าน้องๆเหล่านี้ขึ้นมาเป็นที่ระดับนายอำเภอ ตัวอย่างเช่นนะครับท่าน หน้าห้องก็คือแต่ก่อนนี้คือปลัด ฤทธิสันเทพิทักษ์ เป็นหน้าห้องของท่านรองสมพรชัยบางอย่าง ท่านสมพรชัยบางอย่างนี้เป็นรองผู้ว่าที่ขยันที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่น นะครับขยันมากเพราะว่าคือท่านไม่มีครอบครัวนะ <laughs> นั่นเลยทุ่มเทที่เต็มที่นะครับ หรืออย่างเช่น ท่านนายอำเภอนคร ก็เป็นหน้าห้องของท่านผู้ว่าศิวะแสงมณี ท่านเหล่านี้นะครับ มีนายแล้วนายเหล่านี้ไม่ได้สอนทฤษฎีแต่ว่าเอาภาคปฏิบัติทำงานผมเคยถามท่านปลัดนครนะครับว่า ผู้ว่าทำอะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวันท่านก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ภารกิจผู้ว่าหนักมาก ครั้งหนึ่งนี้ผมก็เคยเขียนโพสต์ต่อว่าผู้ว่านะครับแต่ตอนที่น้ำท่วมอันนี้ยอมรับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ภาษาหยาบคายนะผมก็โพสต์ต่อว่าว่าประเด็นมันเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ผมเองก็ได้รับเชิญจากท่านกมลพรนี้เข้าไปร่วมประชุมด้วยเรามานั่งดูการประชุมแล้วหลังจากนั้นผมไม่เคยต่อว่าเลยมีแต่ช่วยขยายความว่าถ้าเผื่อเรารู้ข้อเท็จจริงเหมือนผู้ว่ารู้นะครับเราก็จะรู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นการที่สื่อมวลชนนะครับมีโอกาสได้มาเรียนรู้งานจากท่านนี่ผมถือว่าวันนี้เป็นวันที่เราโชคดีมากครับและเราก็ภูมิใจนั้นในส่วนของท่านผู้ว่าด้วยและก็รวมทั้งท่านรองเมธาด้วยนะครับท่านรองเมธาดูเหมือนเป็นคนผู้บรรจุไม่ใช่ว่าคนจะเกษียณ นะครับ และก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องของเศรษฐกิจและมีเรื่องหนึ่งที่ท่านรองเมธาพูดถึงและผมเองอยากจะขอความรู้เพิ่มเติมคือนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่เดชอุดมนะครับที่บ้านนากระแสมนะ นิคมอุตสาหกรรมที่นากระแสมนี้เป็นนิคมที่มีคนสนใจมากที่สุดเลยครับตั้งแต่ผมโพสต์ลงใน Facebook ครับมีคนแชร์นี้เป็นหลักพันมีคนแสดงความคิดเห็นนี้เป็นหลักพัน และยังมีคนโทรมาสอบถามผมด้วยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เมื่อสักครู่นี้ผมได้รับฟังจากท่านว่าจะมีการแปลงผังเมืองใหม่ จากสีเขียว เป็นอุตสาหกรรมสีเขียวจริงๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าถ้าที่ผมตามข้อมูลมาคือเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมนั้นต้องการแปลงผังเมืองนี้จากสีเขียวให้เป็นสีม่วง เป็นสีม่วงคล้ายๆกับที่วารินชำราบ ซึ่งสีม่วงนี้มันจะก่อสร้างได้แต่ว่าความสูงไม่เกิน1ชั้น ซึ่งตัวนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอยากจะเรื่องนี้อยากจะขอข้อมูลจากท่านด้วยนะครับผม และสุดท้ายนี้เองผมเองก็ภูมิใจและก็อยากจะขอท่านผู้ว่าอยู่2เรื่องนะครับท่านผู้ว่าครับ เรื่องแรกครับที่ผมจะขอท่านผู้ว่าคือ1หลังจากเกษียณไปแล้วฮะ ไม่อยากให้ท่านผู้ว่าลงสมัครการเมืองครับ <laughs> นะครับผม อันนี้เรื่องแรกนะครับถ้าเผื่อมีความคิดว่าจะลงสมัครการเมืองนี้อยากให้ท่านผู้ว่าได้หยุดยั้งไว้เพียงแค่นี้นะครับผมแล้วเรื่องที่2ครับ ด้วยความรู้ความสามารถด้วยประสบการณ์ของท่านผู้ว่าด้วยวิสัยทัศน์และก็เครือข่ายของท่าน ผมอยากให้ท่านกลับมาทำงานภาคประชาสังคมทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนจากบทบาทผู้ว่ากลายเป็นคนเมืองที่มาช่วยพัฒนาเมือง มีหลายคนที่เป็นอดีตผู้ว่าและมาทำงานภาคประชาสังคมนะครับทำให้ภาคประชาสังคมมีความเข้มแข็งมากขึ้นตัวอย่างเช่นนะครับท่านผู้ว่าสุทธินันท์บุญมี ท่านเป็นประธานกขป.ที่ขอนแก่น ท่านก็ทำให้กขป.มีความเข้มแข็งมากขึ้น ท่านผู้ว่าสุรพลสายพันธ์มาเป็นประธานอปสข.นะครับ ก็ทำให้อปสข.มีความเข้มแข็งมากขึ้นด้วยความรู้ความสามารถของท่านศิริวิทูลนะครับผมเชื่อว่าถ้าเผื่อกลับมาทำงานให้แก่พี่น้องประชาชนในภาคประชาสังคมท่านจะกลายเป็นพลังของแผ่นดินอย่างแท้จริงครับ และผมอยากให้พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับได้ลุกขึ้นนะครับผม ได้ลุกขึ้นและปรบมือให้แก่ท่านผู้ว่าสิริวิทูลและท่านรองเมธาด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับนั่นก็คือในส่วนของทางด้านคุณนพพรได้กล่าวทิ้งท้ายไว้เมื่อการประชุมผู้ว่าพบสื่อนะฮะครั้งล่าสุดนี้ครับวันนี้ก็คงจะต้อง ลืมไปครับและถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะฮะต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์อย่าลืมนะครับไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะฮะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับและก็รวมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปถาวรยางยนต์นะครับ รวมทั้งการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนครับสบายใจกว่าดูแลมากกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายกับผมนพพรนะครับวันจันทร์เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทั้งเช้าและก็บ่ายครับส่วนวันนี้ก็ขอให้มีความสุขสดชื่นทั้งวันทั้งคืนครับในวันศุกร์แห่งชาติ 1 ตุลาคม 2564 สวัสดีครับ